เวลา 5:30 เราก็ได้มาถึงที่ ร้านอาหารริมคลองเฮาส์ บรรยากาศพอเข้ามาปุ๊บรู้สึกเย็นเลยนะครับ
เป็นไง
อาหารสวยงามมาก แล้วก็คิดว่าเดี๋ยวเราจะลองทานอาหารที่เขามีอาหารปลาทุกอย่าง อันนี้น่าจะเป็นปลาอะไรเนี่ย ปลาดุกหรือปลาม้าเนี่ย
อะไรปลาม้าปลาช่อน
ปลาช่อน
คุณนี่
ปลาดุกปลาม้าปลาช่อนปลาช่อน
ปลาช่อน ปลาช่อน
ปลาช่อนมีไข่ดูไข่ดูไข่นะฮะ
เผาสมุนไพร กลิ่นหอมมาก ดูตัวซะก่อนนะฮะสีเนี่ย ได้รับการอาบแดดมาอย่างดีนะผิวแทนเลย
นี่เขาเรียกจระกา
แทนด้วยสีดำ
ปลาช่อนนิโกครับมีไข่ด้วยโอ้โหน่ากินมากเลย
แบบไทยๆเขาต้องเรียกจระกา
เอ๊ะ
เจ้า
แล้ว
เอาเจ้างอ
อย่างนี้ไข่เนี่ยเดี๋ยว
เดี๋ยวทำไมฮะไข่เดี๋ยวทำไมเหรอฮะ
อุ้ยไข่
ไข่นี้ยังไงเดียมันมีแค่นี้เอง
มันมีแค่นี้เองฮะ
ไข่พุงขอ